สวัสดีครับก็ <coughs> เขียนแบบไฟฟ้านะครับ พื้นฐานเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ คลิปที่แล้วนะครับ ทำการนำเสนอเกี่ยวกับ คำสั่งพื้นฐานเบื้องต้นนะการเขียนเส้น การใช้คำสั่ง copy นะครับ แล้วก็ offset นะครับ แล้วก็ การใช้ line นะครับ แล้วก็ ในการ move line สำหรับการเขียนเส้นที่เรา ต้องเขียนพวกระบบสายไฟหรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะ ทำอย่างไรให้ระยะเท่ากันเนี่ยนะครับ ก็ จับจุดไหน move ยังไงนะครับคลิปที่แล้วสอนไปประมาณนั้นนะ เป็น ทีนี้นะครับ มาต่อกันคลิปถัดไปนะเราก็มาเริ่มตรง ส่วนนี้เป็นลูกศรตรงนี้นะครับ ที่เขียนนะครับก็ เริ่มจากสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ จับตรง center นะครับใหม่นะครับ เดี๋ยวผม Ctrl Z กลับไปก่อน Ctrl Z ก็คือการ scroll กลับนะครับคือตัวนี้ undo นะครับ อันนี้ redo นะครับ เสร็จปุ๊บเรากด move หนึ่งทีฮะ move ก็คือ M เคาะนะฮะ มาจับตรง center นะครับ เป็นรูปเครื่องหมาย mid point นะครับ แล้วก็กดคลิกเมาส์นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะยอมให้เราลากครับ เหมือนเดิมนะครับ ติดแกน เอฟ แปด เอา เอา เอฟ แปด ออกหรือไม่เอาออกก็ได้ครับ เพราะเรามี snap เปิด snap ไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า end point นะครับ เราก็คลิกที เท่านี้ครับ มันก็จะ move มาให้เองนะครับ แล้วก็ไปที่ line ครับ ประเมินอะไรนะครับปึ๊บ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ขอบนะครับ การขอบก็ ถ้าลากจากซ้ายไปขวานะครับ ต้องครอบสิ่งที่เราจะเลือกนะครับ ถ้าจาก ล่างขึ้นบนจาก ขวาไปซ้าย ครับ อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ย คือโดนนิดหน่อยก็เลือกหมดนะครับ ดังนั้นเรา มีเส้นเส้นยาวเส้นที่เป็นลายนะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่งที่ลากจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ ลากลงมาจาก บน บนซ้ายนะครับ ลงมาหาล่างขวานะครับ ครอบไปนะครับ แล้วก็ move นะครับ จับที่จุด อ้างอิงนะครับ การจับจุดอ้างอิงเป็นเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องสังเกตดูนะครับว่าผมจับอย่างนี้นะครับ จับที่หัวนะเพื่อที่ต้องการจะโยกหัวตรงนี้นะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้ ผมจับที่จุดนี้ครับคลิกหนึ่งครั้งครับนะฮะ แล้วเราก็ไปคลิกปล่อยครับผม คลิกตรงนี้อ่าครับ เสร็จปุ๊บนะครับเส้นตรงนี้นะครับเราไม่ต้องการนะครับ ทำยังไงครับ มี นะครับ ก็ คลิกที่สี่เหลี่ยมครับ แล้วไปใช้คำนี้ครับ expose นะครับ ก็ระเบิดมันทิ้งครับ คลิกหนึ่งทีนะครับอ่ามันก็จะแตกออกเป็นชิ้นนะครับ นะครับ บอก select นะครับ ก็ delete ออกไปนะครับ เท่านี้ครับเราก็ได้หัวลูกศร ลักษณะคล้ายตัวนี้ คำสั่งต่อไปคือการใช้คำสั่ง line นะครับ text อ่าโทษทีไม่ใช่คำสั่ง line คำสั่ง text อ่า เขียนเลยครับ แอล หนึ่ง แล้วก็ เลือกฟอนต์นะครับการเลือกฟอนต์นะครับ เลือกที่ไหนนะครับ U Text Editor นะครับถ้าเป็น เวอร์ชันสองพันสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็ จะมีฟอนต์ให้เราเลือกแล้วก็สีนะ ตัวอย่างตัวนี้สีฟ้าครับ การเป็นสีฟ้า น้ำเงินอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ช่องยาวไปผมก็ขยับเข้ามานะครับ ให้ตัวหนังสือมันกำลังดูพอดีนะครับแล้วก็คำสั่งตัดเส้นนะครับ คำสั่งตัดเส้นแล้วต่อเส้นคือคำสั่ง trim คือตัดนะครับ extrude คือต่อเส้นนะอันนี้จะใช้คำสั่งตัดเส้นนะก็ trim ครับ ก็ เลือกสามตัวหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ กด space bar ที มันก็จะถามว่าจะตัดตรงไหนนะแล้วก็เอาไปคลิก นะครับ อ่านี่ฮะขึ้นเครื่องหมายกากบาทแล้วนะครับคลิกหนึ่งที คลิกสองทีนะครับ หลังจากเราเสร็จแล้วเรากด space bar อีกหนึ่งทีปึ๊บนะครับ อ่าได้แล้วนะครับช้าๆนะ อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับเพราะรอบที่แล้วนี่คือ เรามองนี่คือแบบ บอกว่าเร็วไปนะครับ แล้วก็ คำสั่ง Auto cad ก็ยังไม่เป็นนะ ก็ ทำตามผมเลยนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บนะครับ ไม่ต้องนั่งเขียนทีละตัวนะครับ ได้เสร็จปุ๊บก็ คอมเลยครับ select copy เลย แล้วก็ ปึ๊บคำสั่ง copy นะครับ นี้ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะสอนเป็น คำสั่งพื้นฐานตรงตรงนี้ก่อนนะ จะได้ คือ มือใหม่นะครับ รูปภาพเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ มา เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาแก้ชื่อครับ แอล สอง ดับเบิลคลิกนะ นี่ก็เนี่ยเมาส์คลิกไปนะครับ แล้วก็ backspace แล้วก็ใส่เลขสองไป ก็คลิกนะครับ เมาส์จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้ง backspace นะครับ แก้เป็นเลขสามครับ พิมพ์สามเข้าไปแล้วก็กด enter อ่ากด space bar นะที อ่าถ้า space bar มันก็คือการยังไม่จบคำสั่งนะครับ enter คือ ลงมาทัดล่างนะ นั้นใช้เมาส์ครับคลิกพื้นที่ว่างๆนะครับโอเค บางทีรูปแบบคำสั่งเนี่ย บางอันเนี่ย enter space bar ได้นะบางอันบางอันไม่ได้จบจบคำสั่งคือต้อง คลิกนะครับ ตรง blank area นะครับ ตัวไหนที่ไม่โดน เหมือนให้สิ้นสุดคำสั่งนั้นนะครับ คลิก N ครับ เปลี่ยนเป็น N Newton เปลี่ยนตัวนี้เป็น สี ฟ้าแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวนี้ อยากให้มันเป็นสีไปเลยนะครับ สีเขียวนะครับ นี่ให้ใช้ G เลย นะครับ อ่า เดี๋ยวใช้ตัวนี้ครับ Match Property ก็คือ คลิกนะครับ แล้วก็คลิก ตัวที่เราจะเลือกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะคลิกตัวที่เราจะเลือกเนี่ยนะฮะ เราคลิกแล้วยังไงมันไม่เปลี่ยนสีนะ ขอ space bar หนึ่งที เอาใหม่ครับ คลิก แล้วกด อ่า เรียกอะไรคลิกเมาส์ด้านขวาหนึ่งครั้งนะ ไม่ได้นะ โอเค มันติดไอ้นี่อยู่นะครับ มันเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ว่า ตัว น้องๆบางคนอาจจะมีปัญหานะครับอ๋อ <coughs> เคยถามถามมาเหมือนกันว่าพี่เปลี่ยนสีแล้วทำไมสีไม่เปลี่ยนนะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนสีตัวนี้ได้นะ คำสั่งลัดนะครับ ระเบิดมันทิ้งครับ แล้วมาเปลี่ยนสีตรงนี้ครับเปิด อ่ะนี่ครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่ไม่เขียว เห็นไหมครับ ระเบิดมันทิ้งครับ เป็นสีตรงนี้ครับ อ่ะ นะครับ ก็คือรูปแบบของ ตัวหนังสือมันก็ จะไม่อิงกับ ตัวที่มันเป็น layer นะ โอเคนะครับ จริงๆทำแบบนี้ถูกไหมนะครับผมก็